ถ้าคุณหลงใหลในเทคโนโลยีล้ำยุคพลังเงียบและการพรางตัวแบบไร้ร่องรอยในโลกแห่งการรัฐบาล งั้นวันนี้เตรียมตัวให้พร้อมเพราะเราจะพาคุณดำดิ่งไปสู่หนึ่งในสุดยอดเรือดำน้ำที่เงียบที่สุดและน่ากลัวที่สุดในโลก เรือดำน้ำชั้นคีโล หรือที่รู้จักกันในชื่อโครงการ 877 และรุ่นพัฒนาโปรเจกต์ 636 ของรัสเซีย NATO ตั้งฉายาให้มันว่า Black Hole หรือ หลุมดำ เพราะมันเงียบขนาดที่แม้แต่โซนาร์ที่ล้ำสมัยก็ยังจับสัญญาณมันไม่ได้ บอกได้เลยว่าเมื่อมันจมหายไปใต้มหาสมุทร ศัตรูแทบไม่มีโอกาสรู้ตัวเลยว่ามันอยู่ใกล้แค่เอื้อม ต้นกำเนิดของเรือดำน้ำชั้นคีโลต้องย้อนกลับไปยุคสงครามเย็น ในช่วงทศวรรษที่ 1970 กองทัพเรือโซเวียตเริ่มพัฒนาเพื่อแทนที่เรือดำน้ำดีเซลรุ่นเก่าอย่างฟ็อกซ์ทรอตและวิสคีโดยโปรเจกต์ 877 หรือรุ่นพาวตุสได้รับการนำเข้าประจำการครั้งแรกในปี 1980 และกลายเป็นหนึ่งในกำลังหลักของกองเรือดำน้ำโซเวียต เรือดำน้ำรุ่นนี้ใช้ระบบขับเคลื่อนดีเซลไฟฟ้า คือใช้เครื่องยนต์ดีเซลชาร์จแบตเตอรี่ แล้วใช้มอเตอร์ไฟฟ้าในการขับเคลื่อนใต้น้ำ ซึ่งเงียบกว่าระบบนิวเคลียร์ในหลายสถานการณ์ ตัวเรือยาวประมาณ 72 เมตร น้ำหนักขณะดำอยู่ใต้น้ำประมาณ 3,000 ถึง 4,000 ตัน ความเร็วใต้น้ำอยู่ที่ 17 นอต และสามารถดำลึกได้ถึง 240 เมตร หรือมากกว่านั้นในกรณีฉุกเฉิน ความลับของความเงียบระดับ หลุมดำ อยู่ที่การออกแบบทรงหยดน้ำ Teardrop Shape และการบุผิวด้วยแผ่นดูดซับคลื่นโซน่าแบบยาง Anechoic Tile ทำให้มันดูดซับคลื่นเสียงแทนที่จะสะท้อนออก และยังมีการเก็บเสียงจากเครื่องยนต์และอุปกรณ์ภายในอย่างพิถีพิถัน ทำให้ยากต่อการตรวจจับอย่างยิ่ง แม้จะเงียบแต่มันก็อันตรายถึงขีดสุดเพราะอาวุธที่ติดตั้งมานั้นไม่ธรรมดาเลย เรือโปรเจกต์ 877 มาพร้อมท่อยิงตอร์ปิโดขนาด 533 มิลลิเมตรจำนวน 6 ท่อที่หัวเรือ และสามารถยิงตอร์ปิโดวางทุ่นระเบิดหรือยิงขีปนาวุธต่อต้านเรือได้ โดยรวมสามารถบรรทุกอาวุธได้ถึง 18 รายการ เมื่อเทคโนโลยีก้าวหน้ารัสเซียก็พัฒนารุ่นใหม่ขึ้นมาคือโปรเจกต์ 636 หรือ Improv Kilo ตัวเรือยาวขึ้นถึง 74 เมตร หนักขึ้นและสำคัญที่สุดคือระบบควบคุมระบบโซนาร์และอาวุธก็ล้ำหน้าขึ้นโดยเฉพาะขีปนาวุธคาลิบซึ่งสามารถยิงได้ทั้งเป้าหมายทางทะเลและทางบกในระยะไกลหลายร้อยกิโลเมตร รุ่นส่งออกที่ใช้กันทั่วโลกคือโปรเจกต์ 636.3 ซึ่งถูกใช้งานโดยหลายประเทศเช่นจีนเวียดนามแอลจีเรีย และอินเดีย ซึ่งในกองทัพเรืออินเดียมีการปรับแต่งให้เข้ากับเทคโนโลยีในประเทศ และเรียกเรือรุ่นนี้ว่า Sinhafoj Class จุดเด่นอีกอย่างคือความคุ้มค่าเรือดำน้ำดีเซลไฟฟ้าอย่าง Kilo-Class มีความสามารถใกล้เคียงเรือดำน้ำนิวเคลียร์ แต่ราคาถูกกว่ามาก และไม่ต้องเจอข้อจำกัดทางการเมืองหรือกฎหมายระดับโลกที่เกี่ยวข้องกับพลังงานนิวเคลียร์ มันเหมาะอย่างยิ่งสำหรับประเทศที่มีชายฝั่งยาวและต้องการปกป้องน่านน้ำของตน และ Kilo-Class ไม่ได้มีดีแค่บนกระดาษเพราะมันได้มีส่วนร่วมในปฏิบัติการจริงเช่นกัน เช่นในสงครามซีเรียเรือดำน้ำรัสเซียรุ่นนี้ที่ประจำการในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนได้ยิงขีปนาวุธคาลิบเข้าโจมตีเป้าหมายในซีเรียจากใต้น้ำ เป็นการโชว์แสนยานุภาพแบบเต็มขั้น ด้านในเรือรองรับลูกเรือได้ประมาณ 52 คนสภาพภายในแคบมากทุกตารางนิ้วถูกใช้สำหรับการรบหรือการอยู่รอด ลูกเรือสามารถปฏิบัติภารกิจต่อเนื่องได้นานถึง 45 วันไม่มีห้องหรูไม่มีความสะดวกสบาย มีเพียงหน้าที่หนักหน่วงและความแม่นยำเท่านั้น แม้จะมีอายุการใช้งานยาวนานแต่เรือเหล่านี้ยังคงได้รับการอัปเกรดอยู่เสมอ ทั้งระบบโซน่าแบบใหม่ระบบดิจิทัลควบคุมการยิงไปจนถึงแนวคิดในการติดตั้งระบบขับเคลื่อนอิสระจากอากาศ IP Air Independent Propulsion ที่อาจมีในอนาคต และที่น่าทึ่งคือมีเรือ Kilo-Class ลำหนึ่งในโครเอเชียที่ถูกดัดแปลงเป็นเรือดำน้ำสำหรับนักท่องเที่ยว เห็นได้ชัดว่าแพลตฟอร์มนี้มีความแข็งแกร่งและหลากหลายพอจะใช้ทั้งในสงครามและในอุตสาหกรรมท่องเที่ยว ในปี 2025 เรือดำน้ำชั้นกิโลยังมีบทบาทสำคัญในหลายภูมิภาคทั่วโลก เพราะมันเงียบประหยัดและติดอาวุธหนักมาก โดยเฉพาะในบริเวณชายฝั่งหรือทะเลตื้น ซึ่งเรือพลังนิวเคลียร์มักเสียเปรียบ จนถึงทุกวันนี้โรงต่อเรือในรัสเซียยังคงผลิตรุ่น 636.3 อย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะที่อู่ต่อเรือแอดมิรัลตี้ในเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก เรือเหล่านี้ยังคงถูกส่งออกและนำไปประจำการในเขตที่มีความขัดแย้งสูง เช่นทะเลดำหรือทะเลจีนใต้ ดังนั้นครั้งหน้าที่คุณนึกถึงเรือดำน้ำ อย่าคิดถึงแค่เรือขนาดยักษ์ที่ใช้พลังงานนิวเคลียร์ เพราะบางครั้ง สิ่งที่น่ากลัวที่สุดอาจเป็น หลุมดำ ที่คุณไม่มีทางมองเห็น อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้กดติดตามช่อง Auto Kingdom และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเพราะเราจะพาคุณไปเจอกับเทคโนโลยีเครื่องจักรระดับตำนานทั้งบนบก ในน้ำและในอากาศอีกมากมายเจอกันใหม่คลิปหน้า